<laughs> หนุ่มน้อย น้องบาลันเก่งๆเร็ว เก่งๆเก่งๆได้ไหม หน้าฟัดมากนะครับ ดูสายตา ดูสายตาน้อง จ๊ะเอ สมศรีไปไหนจ๊ะสมศรีอยู่ที่ เซตลานแสดงนะครับเขาอยู่ที่ลานแสดงนะ อยู่ที่ลานแสดงลานแสดง เราแกล้งเดินมาฝั่งนี้ก่อน แล้วเอ๊ะน้องเขาก็ส่งสายตามา ไปวนนิดนึงจะมาไหมจะมาไหม จะมาหรือเปล่าจะมาไหม บาลานแข็งแรงแข็งแรงทำไงนะแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงยัดได้นะ แข็งแรงหน่อย <laughs> ตัวสูงแล้วอ่ะ เข้าไปหาหน่อยได้ไหม เรานั่งคุยกัน ใครชื่อบาลานมาแล้ว ตาก็ยังแบบนี้นะครับ นะมองดีจังเลยขอจับพุงด้วยไม่ได้จับพุงหลายวัน โอ้โหเก่งจังเลย น้องบาลานเก่งจังเลย นี่ ฮัลโหลครับ <laughs> มานั่งคุยกันเร็วโอ้โหเอาเลยล่ะนั่งคุยกันแล้วล่ะนี่ <laughs> หนุ่มน้อย น้องบาลอนเก่งๆเร็ว เก่งๆเก่งๆได้ไหม หน้าฟัดมากนะครับแรงก็เยอะด้วย การใช้งวงดึงของเขานี่แรงมากกว่าเมื่อก่อน แรงมากกว่าตอนเล่นเมื่อก่อนนะ ดูดุกดิกดุกดิก จับหน่อยจับหน่อย ไม่หวงกันเลย มันไม่หวงกันเลยเนี่ย เหมือนพี่สัญชัยตอนนั้นละ <laughs> ยกขาแบบนี้ เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเอาเก่งเก่งยังไง เก่งเก่งหน่อยเก่งเก่งยังไงนะ He gets stronger and bigger, so it's not the same level of how like a strong. อุ้ย He did <laughs> with me in the last time, and also see how he pull super strong and also getting big. เริ่มกัดเขี้ยวแล้วนะกัดเขี้ยวกัดฟันแล้วนะ นอนไหมนอนไหม นอนลง <laughs> นอนลงเร็วนอนลงเลยนอนลงเลย นอนลงหรือเปล่า นอนลงหรือเปล่า นอนลงไหม อะลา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 ตาแป๋วเลยนะครับ เล่นดีมาก ขอจับพุงหน่อยเร็ว เจ้าหวงหวงการจับพุงพุงนะครับเนี่ย หวงเหรอ หวงหรือเปล่า <gasps> ดูสายตา ดูสายตาน้อง จ๊ะเอ หนูเป็นเด็กดี หนูเป็นเด็กดี ขอจุ๊บเมงหน่อย จุ๊บเมงหน่อย อู้ย ตรงนี้หัวเขาออกมาได้นะครับ เขาสูงแล้วตอนก่อนนี้ยังออกมาไม่ได้อะด้านหลังก็โค้งนะครับ แข็งแรงยังไง แข็งแรง แข็งแรงลูก แข็งแรง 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 มาแล้ว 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 ดูเป็นเด็กดีนะ ไปละ เดี๋ยวไปหาแม่ละ อ้าว ไม่ไปหาแม่เหรอ เด็ก เด็กไม่ไปหาแม่เหรอ ฮะ เด็กน้อย กอดหน่อย กอดหน่อย มันหน้ามันเขี้ยวจังเลย หน้ามันเขี้ยวจังเลย <laughs> คันก้น คันก้น ดุกดิก ดุกดิก โอ้โห เอาละ เอาละ นอนตูดกระโด่ง <laughs> นอนตูดกระโด่งละ จ๊ะเอ๋ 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 เนี่ย ตาทำเป็นมองเราแต่ อุ้ย แต่งวง งวงนี่มาดึงขากางเกงกัน His trunk try to pull my pants, try to pull me get in the stable with him. โอ้ เก่งเก่งเก่งเลย เก่งเก่งหน่อย เก่งเก่งหน่อย ตึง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  ไปแล้ว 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 นะครับ เจอกันทั้งวัน ยิ่งถ้าเป็นพี่ควาญนี่เหมือนแทบจะตลอด 24 ชั่วโมงอะ มีช่วงบางท่านกลับมาบ้านนะครับ ทำกับข้าว อาบน้ำแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ต้องมาหาน้องช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาหาน้องช้างแล้วนะ นึกว่ากำนันจะบอกว่าอะไรเอ่ย <laughs> ไปซื้อของไปตลาดขี่ช้างไปใช่ไหม ผมเคยโดนนักท่องเที่ยวต่างชาติถามนะ <laughs> ว่าแบบยังขี่ช้างไปโรงเรียนอยู่หรือเปล่านะคำถามนี้ยังมีจริงนะครับคำถามนี้ยังมีอยู่จริงนะ คนไทยเราขี่ช้างไปหรือเปล่านะครับสำหรับบางท่านเขาก็ไม่ได้ <laughs> แบบว่ารู้อะไรบ้านเราอย่างเงี้ยเนาะยังมีแบบนั้นจริงๆก็น่าสนใจดีนะเป็นคำถามที่น่าสนใจดีนะ <laughs> เคยเจอผมเคยเจอ นะจนเขามาเจอช้างเจออะไรที่เนี่ยมีโอกาสคุยกันนะ เดี๋ยวเราจะให้น้องบารันแล้วก็คุณแม่ใบตองนะครับ ได้พักผ่อนกินหญ้าของเขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหลังลานด้วยตอนนี้เรามองเห็นในระยะไกลๆรู้สึกว่า จะมี แอดน้องเฟิร์นแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ นะ อยู่สองท่านนะครับอยู่สองท่านด้านนู้นนะอยู่สองท่านด้านนู้น น่าจะมาฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นนะครับฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่น อันนี้นะเดี๋ยวนะ คุณเอบอกว่าแอดซูมหลังคาให้ดูหน่อยโอเคครับ หลังคา <laughs> อ๋อหลังคาถูก ผมเตรียมซูมหลังคาตรงนู้นแล้วอ่ะ เห็นหลังคานู้นอ่ะไม่ใช่เนาะอันนี้หลังคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันหลังคานะครับ จะดูแบบเงียบๆเนาะโอ้เมื่อกี้ผมก็ลืมอันนี้เลยลืมดูเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะ ปล่อยจอยนะครับให้คุณสองแม่ลูกเขาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไป say goodbye กับน้องหวาน <laughs> เชฟนางอยู่นี่นะครับคุณพระแคก็มาเฝ้าช้างนะครับก็อยู่กันด้านนี้ ทำอะไรนะ What are you doing? <laughs> คุณน้ำตาลบอกว่าไม่ได้ช้างราคาแพงกว่ารถเนอะ <laughs> ขี่ช้างไปโรงเรียน <laughs> รู้สึกรวยใช่ไหม <laughs> นี่ น้องหวานจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ หลังคาบ้านลูกชาย <laughs> คุณ นันตการ ตะกี้หันไปเห็นพอดีนะครับเลยซูมให้ดูนะ ไปแล้วนะ น้องหวานไปแล้วเด้อ ไปเด้อ ไปแล้วเด้อ บายบาย บายบาย ไม่ได้มีอาหารอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปแล้วเด้อ ไปเล่นตรงนู้นก็ได้ ไปเล่นตรงเสานู้นเนอะ ไป ซกไปเล่นตรงเสานู้นน่ะ ไปเด้อ ไปแล้วนะ มีแต่คนรักน้องหวานนะเนี่ย มีแต่คนรักนะเนี่ย รู้ไหมเนี่ยฮะ ไอ้ยะ นี่ ดูท่ายืนของเธอ <laughs> สเต็ปแรกผ่านไป สเต็ป 2 สเต็ป 3 ค่อยๆผ่านไปนะครับ จนสามารถวางคางไว้ได้ด้านบนนะ <laughs> อันนี้คือสกิลของน้องหวานนะครับ นี่ บางทีพอเวลาจะไปชอบมีโชว์อะไรแบบเท่ๆ โชว์แปลกๆ ไปแล้วนะ ไปแท้ๆละ อ่ะ เล่นตรงนู้นนู่นเด้อ <laughs> ไปแล้วควาญ thank you ครับ ไปละน้องหวานไปละ บายบายนะครับ บายบายนะครับ